ขอ
ตู้นี้
ขออนุญาตเปิดไฟนะครับ โอ้ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตนะครับผม
อ๋อนี่คือเป็น
ใช่ครับเดินทางเข้ามาครับผม
คนนี้
โอเคนั้นผมขออนุญาตเปิดเลยนะครับ
ครับ
อ๋อครับผมคุณลูกค้าครับผมตัวนี้ก็ปลวกกินไป
ครับ
อ่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม ครับ
ครับผม
วันนับปลวกของเขาก็ยังเป็นปลวกงานอยู่นะครับแล้วก็มีปลวกทหาร
อืม
ผสมกันครับผม
แต่แม่มันยังไม่มา
อ่ายังครับผมตัวนี้อ่าระบบนี้ก็คือแม่เขาจะอยู่ใต้ดินใช่ครับอยู่ข้างล่างครับผมเป็นนางพญา
อ้าว
ตัวนี้ก็คือเป็นปลวกที่ว่าเป็นปลวกงานก็คือปลวกงานมีหน้าที่นำอาหารกลับไปให้
แล้วมันอยู่
อ่านางพญาแล้วก็ตัวที่อยู่ในใต้ดินใน
แล้วมันแล้วมันอยู่แล้วตัวแม่มันอยู่ไหนไม่รู้
อ่าตัวนี้ก็คือเขาจะอยู่ลุกลงใต้ดินเลยหรือว่าอาจจะอยู่รังสำรองอาจจะอยู่ห้องใดห้องหนึ่งที่ว่า
อ๋อเหรอ อืม
อ่าเขาเรียกว่าห้องที่มีรอยแตกรอยแยกอะไรเขาสามารถเอาสร้างเป็นรังสำรองได้
โอเคอ๋อนี่คือหลังสำรองมัน
ครับผมใช่ครับผมอันนี้ก็คือเขามาหาอาหารหาเหยื่อตัวนี้ก็เอากลับไป ให้นางพญาและตัวอื่นในรังเขา
อืม
ครับผมถือว่าได้ผลแล้วนะครับคุณลูกค้าครับผมงั้นเดี๋ยวขออนุญาตเติมเหยื่อเลยนะครับผม
อืม แล้วแล้วนานไหมกว่ามันจะหายหมดเนี่ย
ครับ อ่าอันนี้อาจจะใช้เวลาหน่อยครับคุณลูกค้าเพราะผมจะประเมิน
อืม
จากวันนับปลวกแล้วก็เหยื่อถ้าเหยื่อเหลือเยอะ มีปลวกอ่าเขาเรียกว่าถ้าต่อไปเขาจะเป็นเหลือปลวกทหารออกมา
อ๋อก็แล้วแต่
พอหมดจากปลวกทหารแล้วก็จะเป็นถ้ารังใหญ่ก็จะมีปลวกแมลงเม่าออกมา
อ๋อ
ครับผมถ้าปลวกแมลงเม่าออกมาถือว่ารังนั้นใกล้ล่มแล้ว
โอเค
รอเขาตายอย่างเดียวเลยเราก็จะเห็นอ่าทุกขั้นตอนไปด้วยกันครับผม
โอเคครับ โอเคครับ
ครับผม
ครับ